สวนนั้นนะที่เรามาตอนแรกเนี่ยโอ้โหมันสูงชะลูดนะพี่ฝนเนาะ
ใช่ครับ
สูงชะลูดแล้วใบเนี่ยไม่มีเลยใบแบบใบไม่สมบูรณ์เลยแต่เนี่ยเพื่อนๆดูครับนี่กระดุมจริงๆนะ <laughs> ดูใบกระดุมอ่ะ ผมนี่อึ้งเลยแบบเฮ้ย เนี่ยน้องๆแดงอินโดเลยนะเนี่ยดูใบน้องๆแดงอินโดเลยครับดูเทียบกับฝ่ามือ เลยบอกตอนนั้นยังคุยกันอยู่เนาะว่าจะออกดีไหม เพราะต้นมันแบบไม่ได้เลย
บอกให้รอดูหน่อย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้โอกาสเขาหน่อยลองบำรุงตามสูตรที่ ทางพี่ฝนดูแลกันเนาะก็จะมีตั้งแต่ JC 633ทางดินแล้วก็ JC โก1ทางใบแล้วก็หิวแล้วก็ยาแมลง
ใช่
แล้วดูคนต้นนะครับดูความลีนเขาอะดูความเบ่งเขา อันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะ
ครับ มาบำรุงกันที่หลัง
มาเพิ่งบำรุงชุดหลังๆนี่ครับดู
ที่ว่าเป็นที่ว่าหิวเอาอยู่ อันนี้ที่ว่าเป็นแผลหนักมากเลยเยิ้มเลย
เนี่ย เชื้อราแผล
นี่ผมกรีดลงแล้วเอาหิวฉีดครับพ็อกกี้ฉีด
ครับผม ครับครับ
เนี่ย หายสนิทครับ
เนี่ยแห้งเลยนะ
แห้งปึ๊กไม่มีน้ำเลยเนี่ย
เนี่ยโอ้โหดูมันขย
หิวนะครับที่ทำหาย นี่ครับ
นี่โอ้โหแห้งหมดเลยนะ
ตอนนั้นเป็นปูดเลยครับ ปูดมา
ครับ
ทีนี้ผมใช้อันนี้ถากนิดหน่อย
ครับ
ถากเสร็จเอาหิวพ่นครับ ใส่ป๊อกกี้หิว
นี่ ครับ
ล้วนนะ
หิวล้วนเพียวๆเลย เพราะฉะนั้นเห็นผลชัดเจนเลยนะครับจากต้นแคะแกลนที่เตรียมจะรื้อปลูกใหม่เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่2เดือนกลับมาสมบูรณ์แข็งแรงได้ขนาดก็โดยการบำรุงตามสูตรของสวนเกษตรตอง8ของเราไม่ว่าจะเป็นตัวปุ๋ยน้ำ JC โกร1ที่เป็นตัวรวมนะครับมีทั้งกระแทกใบใหม่ขยายใบเดิมเพราะฉะนั้น ใช้ตัวเดียวจบมีกลุ่มอะมิโนต้านทานเรื่องสภาพอากาศอยู่ในตัวด้วยรวมถึงตัวฮิว2ที่เราพูดถึงกันเป็นประจำในช่องเกษตรตอง8ของเรานะครับตัวนี้จะเป็นไคโตซานกลุ่มชนิดพิเศษเป็นโพลิเมอร์โดยธรรมชาติได้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษาเชื้อราในสวนทุเรียนของเรา ได้ทั้งต้นกิ่งก้านรากใบทุกส่วนของทุเรียนเลยเดี๋ยวทั้งตัวปุ๋ยน้ำ JC โกร1แล้วก็ตัวฮิว2เราจะใส่ไว้ในตะกร้าซ้ายมือด้านล่างของวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆไปกดศึกษาแล้วก็เลือกใช้กันด้วยนะครับ2ตัวนี้ตั้งแต่ทุเรียนเล็กยันทุเรียนใหญ่ช่วงทำใบแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับที่จะต้องสลับผลัดเปลี่ยนหน่อยก็จะมีแค่ยาแมลงที่ต้องคอยเวียนเพื่อป้องกันการดื้อยาวันนี้ทางสวนเกษตรตอง8ก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจที่จะแบ่งปันประสบการณ์ข้อมูลสูตรการดูแลทุเรียนดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับสามารถกดติดตามเอาไว้เพื่อได้รับชมวิดีโอใหม่ๆสาระดีๆทางด้านการเกษตรและก็การทำทุเรียนขอบคุณทุกกำลังใจที่กดใจมาให้กับเรานะครับแค่กดใจเบาๆเราก็ชื่นใจเพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ